คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงนะในหัวข้อที่ว่าคุณจะผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ไหม วันนี้เป็น random เลยนะ ใครเลื่อน feed มาเจอคลิปนี้นี่คือคำทำนายของคุณไปเลยนะคะ เดี๋ยวสับสดๆไปด้วยกันใครอยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยอ่ะขอดูพลังงานหน่อย ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าคุณจะผ่านปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ไหมเนาะ อ่ะ อืมดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ นะพลังงานของคุณดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะหรือมีปัญหาเรื่องอื่นก็ได้ที่อาจจะขอความช่วยเหลือจากใครแล้วก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะมันอึดอัดใจเนาะมันเหมือนกับไปขอมองหันไปทางไหนก็ไม่เห็นทางออกทางแก้ไม่รู้ว่าจะขอความช่วยเหลือจากใครดีมีความเครียดมีความกังวลทั้งเรื่องการอาจจะเรื่องงานด้วยเรื่องเงินด้วยขอความช่วยเหลือใครก็ไม่ได้รับนะคะแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าจะผ่านไปได้ไหมต้องบอกว่าสุดท้ายคุณจะผ่านไปได้นะเหนื่อยหน่อยนะแต่ขอให้สู้ด้วยตัวเองนะอย่าหวังพึ่งคนอื่นค่ะอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจพยายามนะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคด้วยตัวเองเมื่อนั้นคุณจะผ่านไปได้และไม่ต้องเสียเวลาเครียดหรือว่าทุกข์ใจกับการที่รอคอยความช่วยเหลือจากใครด้วยนะคะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยดูจากพลังงานการเงินนี้น่าจะมีปัญหาเยอะอยู่เหมือนกันเนาะบางครั้งต้องเอาเงินเก็บมาใช้นะหรือว่ามีเรื่องเงินที่มีความต้องการในเรื่องของการเงินนะหรือว่าปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาบางครั้งบางทีอยู่กับตัวเองไม่มีที่ปรึกษาไม่มีคนให้กำลังใจนะอาจจะทำให้คุณท้อถอยหรือว่าท้อแท้แต่ต้องบอกเลยคุณเก่งกว่าที่คุณคิดคุณมีความสามารถมากกว่าที่คุณรู้จักตัวเองซะอีกเพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ายังไงคุณก็ผ่านไปได้อดทนหน่อยรอเวลาหน่อยนะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีทำหน้าที่ของตัวเองให้สุดความสามารถดูจากพลังงานเห็นไหมคุณเก่งอยู่แล้วนะคุณจะผ่านวิกฤตหรือว่าปัญหาอุปสรรคช่วงเวลานี้ไปได้อย่างแน่นอนขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะแล้วก็บอกตัวเองไว้เสมอว่าอนาคตสิ่งดีๆมันกำลังรอคุณอยู่เชื่อมั่นในพลังของตัวเองนะคุณมีความสามารถมากนะและคุณก็มีความเก่งมากๆด้วยขอแค่เชื่อมั่นในตัวเองบางครั้งบางทีท้อแท้ท้อถอยแล้วเรา มันเหมือนกับเราจะ เดินไปบนภูเขาอะนะถ้าคุณมัวแต่มองเอ่อเนินระหว่างทางโอ้ยเหนื่อยจังเหนื่อยจังคุณจะไปไม่ถึงแต่ถ้าเกิดว่าคุณมองเป้าหมายของคุณว่าเป้าหมายของคุณคุณจะไปถึงจุดนั้นแล้วคุณจะเป็นคนแรก ของเมืองไทยสมมตินะที่จะไปถึงจุดนั้นมันจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จให้เห็นคุณค่าในเป้าหมายของคุณเป้าหมายของคุณที่จะผ่านไปช่วงเวลานี้ไปคือคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตที่แฮปปี้มีความสุขเป็นอิสระทางการเงินหรือว่าคุณเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆได้แล้วคุณจะโดดเด่นมีความเก่งกาจมีความสามารถเป็นที่ยอมรับของใครหลายๆคนหากเป้าหมายของคุณชัดเจนแล้วคุณลงมือทำให้เต็มที่นะแล้วก็อย่าอย่าไปสนใจระหว่างทางเหนื่อยหน่อยแต่ขอให้บอกตัวเองไว้ว่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเหมือนคุณปีนเขาอะถ้าเกิดว่าคุณท้อแท้ท้อถอยคุณถอดใจทั้งๆที่คุณมาเกือบจะถึงเส้นชัยอะคุณก็ลงลงไปเฉยเลยนะเพราะนั้นแล้วบอกตัวเองอีกนิดเดียวจะถึงเป้าหมายอยู่แล้วนะชีวิตของคุณมันกำลังจะไปสู่จุดที่สูงขึ้นกว่าเดิมอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วบอกตัวเองอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะสูงขึ้นกว่าเดิมแล้วจะดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะชีวิตกำลังจะพาคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะเชื่อมั่นในตัวเองและลงมือทำอะไรอีกที่ไพ่อยากจะบอกเห็นไหม โชคลาภสิ่งดีๆโอกาสดีๆข่าวดีกำลังรอคุณอยู่รอคุณไปคว้าอยู่นะดูจากพลังงานตรงนี้คุณผ่านไปได้แน่นอนและเมื่อคุณผ่านไปนะรางวัลอันยิ่งใหญ่กำลังรอคุณ นะรางวัลอันยิ่งใหญ่สิ่งดีๆที่ยิ่งใหญ่นะอะไรที่เป็นความโชคดีอะไรที่เป็นโชคลาภที่ยิ่งใหญ่กำลังรอคุณอยู่เพราะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองได้เลยนะคะและลงมือทำให้เต็มที่สิ่งดีๆรอคุณอยู่นะเพราะนั้นแล้วถ้าถามว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านหรือผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคนี้ไปได้ไหมคุณผ่านไปได้แน่นอนเชื่อมั่นในตัวเองได้เลยนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย